ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่ 80 ตอน ต้าเกอต้องหมั่นฝึกฝีมือ ตะวันลาลับขอบฟ้า เสียงจิ้งหรีดดังระงมไปทั่วป่า พวกเขาเดินทางเร่งร้อนไม่หยุดพัก จวงอี้หลินงอนิ้ว นับเวลาก็เห็นว่าใกล้ถึงกำหนดการ นางจึงล้วงมีดสั้นออกมากำไว้ พยายามข่มใจให้สงบและตั้งสติให้มั่น จะเป็นตัวถ่วงพวกเขาไม่ได้ ตอนนี้จึงทำได้เพียงหวังใจว่าไปอูฉางจะเข้าใจสัญลักษณ์ในกระดาษที่นางแอบหย่อนลงจากรถม้าเมื่อตอนกลางวัน หากดวงตกถึงขีดสุดก็แค่เจ้าองครักษ์เงานั้นแวะไปปล่อยหนักเบา จึงพลาดจดหมายที่ส่งให้ถึง2ฉบับ คงไม่ถึงคราวซวย ต้องไปตายต่างบ้านต่างเมืองหรอกกระมัง แค่รถเมล์ทับทีเดียวก็น่าจะชดใช้กรรมหมดแล้ว พลันรถม้าหยุดชะงักลงทันที จากนั้นจึงเกิดความวุ่นวายรอบด้าน สำเนียงหานเป่ยฟังเข้าใจยาก นางจึงจับใจความไม่ค่อยได้ รู้แค่ว่าพวกเขา วุ่นวายอยู่รอบๆรถม้า ราวครึ่งก้านธูปก่อนจะมีเสียงความเคลื่อนไหว อีกครั้งทุกคนยังเดินทางกันต่อ ยกเว้นรถม้าของนางที่จอดสนิท เฮ้อ ขอบคุณกุศลผลบุญที่ทำมา จวงอี้หลินถึงกับทิ้งร่าง พิงกับผนังรถม้าอย่างโล่งอก ยามนี้คงได้แต่รอเท่านั้น เวลาค่อยๆคืบคลาน ผ่านไปอย่างช้าๆ ทว่าคนเฝ้ารอหาได้หมดกำลังใจ มือเล็กยังกุมด้ามมีดไว้แน่น แนบลำตัวเข้ากับผนังรถม้า เพื่อฟังความเคลื่อนไหว คนด้านนอกเหมือนกำลังพยายามซ่อมแซมล้อรถที่พัง เสียงคนพูดคุยกันไม่ดังเท่าไหร่ กาลเวลาไหลผ่านราวกับสายน้ำ ก่อนทุกอย่างจะเงียบสงัด คงไว้เพียงเสียงลมหวีดหวิว ผสานกับเสียงร้องของแมลงในป่า นายน้อย เสียงทุ้มของไปอูฉาง ดังขึ้นด้านหน้า ร่างเล็กรีบคลานออกไปทันที ในนี้ครั้นโผล่ศีรษะออกไป ก็แทบจะเป็นลมล้มพับ ด้านนอกมิได้มีแค่สองบ่าว แต่กลับมีชายชุดดำอยู่อีกหลายคน รีบไปก่อนขอรับ พวกเราเป็นองครักษ์ของใต้เท้าไป อ๋อ นางพยักหน้า แล้วจึงส่งมือให้องครักษ์ของตัวเอง แม้สมองจะยังคงมึนงง จับต้นชนปลายไม่ถูก ไปอูฉาง พานางเหินเข้าไปในป่าทึบ ตามหลังองครักษ์ในชุดดำไม่ห่าง จนถึงที่พวกเขาผูกม้าไว้ นางปีนขึ้นไปนั่งอย่างรู้งาน หลานเฉียวรีบควบม้ามาเคียงข้าง หิวหรือไม่ขอรับ บ่าวน้อยถามด้วยความเป็นกังวล จวงอี้หลินส่ายหน้าไปมา ตอนนี้นางงงมากกว่าหิว รีบไปก่อน เรื่องอื่นไว้ค่อยพูดทีหลัง องครักษ์ที่คล้ายเป็นหัวหน้า เร่งเดินเข้ามาส่งเสื้อคลุมให้นาง ใต้เท้าเกรงว่าหากต้องอากาศเย็นนานๆ คุณชายน้อยจะไม่สบาย ริมฝีปากเล็ก เม้มแน่น ทันทีที่รับเสื้อคลุมมาสวม ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของเขาที่ช่วยให้จิตใจสงบลง ไม่รู้เพราะเสื้อถูกเก็บไว้ในถุง หรือแค่เป็นเพราะเสื้อของเขามันจึงอุ่นถึงเพียงนี้ หัวใจที่แขวนค้างมาหลายชั่วยามของนาง ค่อยๆผ่อนลง นี่เป็นยาจากหมอเทวดาที่ใต้เท้า เตรียมไว้ มีสรรพคุณ ต้านความเย็น และช่วยรักษาแผลที่หลังของท่าน กินขนมนี่รองท้องสักนิด ก็รีบกินยาก่อน ออกเดินทาง นางค่อยๆยื่นมืออันสั่นเทา ไปรับสิ่งของเหล่านั้น เป็นเขาที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเสมอ แม้จะไม่ได้มาด้วยตนเอง แต่กลับเตรียมทุกอย่างเพื่อนาง ชีวิตที่ผ่านมาสองชาติภพทำให้นางเติบโต หากเป็นดารุณีน้อยแรกรุ่น คงนึกน้อยใจในตัวเขาบ้าง ทว่าทุกคนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เขาต้องแบกรับชีวิตคนนับหมื่นของทหารและราษฎร แน่นอนว่าหากเขาละทิ้งมา นางอาจดีใจที่ได้เป็นเพียงชั่วครู่ ชั่วยาม หลังจากนั้นจิตใจก็คงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และเหนือสิ่งอื่นใด คือความไว้ใจที่มีให้กัน เขาเชื่อมั่นว่านางจะมีสติปัญญาเอาตัวรอดออกมาได้ นับว่าสามีตัวน้อยผู้นี้ คือสามีที่สวรรค์ส่งมาให้นางจริงๆ หนึ่งในยาที่กินเข้าไป คงมียาสงบใจอยู่ด้วย หลังควบม้าออกจากป่าได้ครู่เดียว จวงอี้หลินก็หลับไหล ไม่ได้สติ เพิ่งจะมารู้ตัวอีกครั้ง เมื่อถูกช้อนตัวอุ้มลงจากหลังม้า ดวงตาหยีเล็ก ปรือเปิดเพียงครึ่ง ท่าทางสลึมสลือ เหลือประมาณ ตาเก๋อหรือ นี่ข้าฝันไปใช่หรือไม่ น้ำเสียงงัวเงียของนาง เรียกรอยยิ้มงามที่แสนคิดถึง เจ้าฝันถึงต้าเกอบ่อยหรือ ก็ฝันถึงทุกคืนเพราะคิดถึงท่าน ตาเกอก็คิดถึงเสี่ยวอี้ เขาค่อยๆประคองร่างของนางลงบนเตียง ใช้ลำแขนช้อนไหล่เล็ก ไว้ด้วยกลัวว่าจะกระทบแผลด้านหลัง แล้วก้มลงจุมพิตหน้าผากมนแผ่วเบาขอโทษที่ไม่ได้ไปรับเจ้าด้วยตัวเองลำแขนเล็กยกขึ้นคล้องลำคอแกร่งไว้พลางส่ายหน้าหากท่านตามไปจริงๆข้าจะโกรธท่านคิดว่าเสี่ยวอี้จะไม่มีปัญญาหาทางรอดหรือไงนี่ข้าคือนายน้อยตระกูลฉางเชียวนะเพราะรู้ว่าเจ้าเก่งตาเกิดเชื่อใจเจ้าเสมอเชื่อใจแต่ส่งองครักษ์มือดีไปตั้งมากมายวันหลังท่านต้องเหลือคนไว้คุ้มครองตัวเองบ้างไหนว่าไม่โกรธนิ้วมือเรียวเกี่ยวเอาปลายผมที่รัดแก้มเนียนออกพลางยิ้มล้อต้องทำอย่างไรถึงจะหายงอน ดวงตากระจ่างใสของนางจ้องมองริมฝีปากแดงระเรื่อของเขาขยับขึ้นลงอย่างเย้ายวนก่อนจะเอ่ยคล้ายคนละเมอจูบข้าสักสามทีก็แล้วกันไม่รอให้เขาตอบรับนางก็โน้มลำคอแกร่งเข้าหาขยับริมฝีปากเข้าใกล้อย่างหลงไหลอุ๊ย สงสัยมาผิดเวลาเสียงหวานหน้าประตูทำหน้าที่ไม่ต่างจากไม้แข็งๆหวดยวนยางคู่หนึ่งออกจากกันจวงอี้หลินที่กึ่งตื่นกึ่งฝันพลันได้สติรีบคว้าเอาผ้าห่มขึ้นคลุมหัวตะแคงตัวเข้าด้านในท่ามกลางเสียงหัวเราะทุ้มต่ำหน้าตายของใครบางคนเกอเกอข้าไม่ได้ตั้งใจขัดจังหวะแค่เป็นห่วงนางก็เท่านั้นไปเพ่ยฟางทำหน้าม้อยสำนึกผิดไปเพ่ยจวินก้าวลงจากเตียงด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเจ้ารีบเข้ามาตรวจอาการนางเถอะเกอเกอจะออกไปตามคนยกอาหารเข้ามาให้นาง หลังไล่บุรุษออกไป ในกระโจมที่เคยสงบจึงเริ่มวุ่นวายอีกครั้งตั้งแต่หลานเฉียววิ่งเข้าออกเพื่อเตรียมน้ำอุ่นและผ้าสะอาดไปเพ่ยฟางคอยชี้สั่งการต่างๆและตามด้วยสตรีผู้เป็นใหญ่เหนือแผ่นดินจวงอี้หลินน้ำตาไหลพรากด้วยเกรงพระบารมีของเว่ยฮองเฮาทว่าพระองค์กลับดีต่อนางนักช่วยรักษาอย่างใส่ใจ ไม่นึกรังเกียจเมื่อสำรับถูกยกเข้ามาบุรุษทั้งหลายที่ยังจดจดจ้องจ้องอยู่หน้ากระโจมก็พลันโดนไล่สามสตรีครั้นได้รวมตัวอีกครั้งก็ปล่อยให้บุรุษของตนกลายเป็นหมาหัวเน่าเอาแต่นั่งกินข้าวพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจวบจนยาออกฤทธิ์อีกครั้งจวงอี้หลินจึงค่อยได้รับอนุญาตให้พักผ่อนพลอยหลับไปนานเท่าใดก็สุดจะทราบ ขอน้ำหน่อยน้ำเสียงแหบพร่าดังขึ้นท่ามกลางความมืดตื่นแล้วหรือไปเพ่ยจวินเร่งเข้ามาประคองคนรักให้ลุกขึ้นก่อนจะส่งถ้วยน้ำอุ่นให้ยังเจ็บมากหรือไม่ตาเกิดจะให้คนไปตามเพ่ยฟางคนตัวเล็กส่ายหน้าเขาดูแลราวกับนางพิการเป็นง่อยแล้วความคิดพลันสะดุดลงเมื่อไพรคิดถึงสิ่งที่ตนเคยปรนนิบัติเขาในกระท่อมบนเขาเหตุใดนางกับเขาจึงขยันประสบภัยจริงหนอ มานั่งเฝ้าข้าอย่างนี้จะดีหรือ นางกลัวเขาทิ้งการงานจนถูกตำหนิ อยากนั่งหรือนอนต่อ ไป๋เพ่ยจวินไม่ได้ตอบคำถามของนางในทันที นั่งดีกว่า นอนจนเมื่อยไปหมดแล้ว ชายหนุ่มหันไปหยิบหมอนมาพิงไว้กับหัวเตียง นางจึงขยับตัวใช้ไหล่พิงกับหมอนแทนหลังที่บาดเจ็บ ว่าอย่างไรต้าเกอของข้าคำว่าต้าเกอของข้าช่างข่วนหัวใจคนฟัง ใบหน้าคมโน้มต่ำลงมาจวงอี้หลินทันได้เห็นเพียงประกายวาวามในดวงตาที่สะท้อนในความมืดก่อนจะรับรู้ถึงสัมผัสอ่อนนุ่มบนริมฝีปากนางปิดเปลือกตาแล้วสอดลำแขนขึ้นโอบรอบลำคอแกร่งเพเยอริมฝีปากรับการรุกรานจากเรียวลิ้นร้ายด้วยความเต็มใจ จุมพิตของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนดังกำลังใช้สัมผัสนี้ปลอบประโลมจิตใจสองมือหนาลูบไล้ผิวกายที่เริ่มเผาร้อนกระตุ้นให้นางตอบรับด้วยการรัดรึงปลายลิ้นเล็ก ประสานกับน้ำหนักที่กดแผ่วเบาช่วงเอวคอดคนไม่ประสาถึงกับเปล่งเสียงครางหวานยอมตามใจปล่อยให้เขาได้ลูบไล้ดูดเม้มจวบจนนางแทบสิ้นอากาศหายใจคนใจดีเริ่มร้ายจึงยอมผละห่างก่อนจะกดจุมพิษย้ำๆข้างมุมปากของนางเสี่ยวอี้น้ำเสียงแหบพร่าของเขาแว่วหวานทำเอาร่างของนางอ่อนระทวยในอ้อมกอดปลอบใจต้าเกอหน่อยเถิดเขาเอียงศีรษะซบกับซอกคอขาวนวลรู้หรือไม่ว่าต้าเกอใจหายเพียงไรเมื่อรู้ว่าเกิดเรื่องกับเจ้าต่อไปต้องรายงานต้าเกอตลอดไม่ว่าอยู่ที่ใด เอ่ยจบก็เริ่มขบเม้มชิมผิวนุ่มไม่เบาแรงราวกับจะลงทัน เสียงหวานครางสถานก่อนจะเม้มริมฝีปากแน่นเมื่อตระหนักรู้ว่าผ้ากระโจมคงไม่อาจกั้นเสียงรันจวนของนางทว่ากลับไม่อาจตัดใจห้ามปรามเขาท่านเบาหน่อยเจ็บหรือมิใช่เจ็บปวดแต่นางหายใจไม่ทันต่างหากเล่าแม้ได้ร่างเด็กแต่จิตใจวิญญาณยังเป็นสาวแก่เล่นรุกหนักๆนางตั้งตัวไม่ทัน จะได้หัวใจตายก่อนที่จะได้เข้าหอสำเร็จ ไม่ใช่แค่ ช้าลงหน่อยเขาพยักหน้าตอบรับแต่ฝ่ามือร้ายกลับไม่ได้หยุดครู่เดียวก็ปลดผ้าคาดเอวของนางออกก่อนจะแหวกสาบเสื้อออกจากนั้นจึงค่อยๆเปลื้องเสื้อคลุมตัวนอกตามด้วยตัวในแล้วไหลริมฝีปากอุ่นร้อนไปตามสีข้างวกไปยังแผ่นหลังที่ถูกพันไว้ด้วยผ้าพันแผล จวงอี้หลินรีบเบี่ยงตัวทันทีที่รับรู้ถึงสัมผัสอ่อนโยน อย่า เจ็บหรือ เขาถามเสียงนุ่มสอดคล้องกับสัมผัสแผ่วเบาและทนุถนอม กลิ่นยาฉุนมาก ท่านอย่าสิ นางกลัวเขารังเกียจ ยาขนาดนี้ของอีเหิงเย่แม้จะดีมาก แต่ก็เหมือนแกล้ง ต้องยอมแลกให้แผลหายไว ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้กับกลิ่นเหม็นฉุนของยา ตาเก๋อมิเคยนึกรังเกียจทุกอย่างที่เป็นเจ้าเสี่ยวอี้ของตาเกอดีพร้อมเสมอ เขาว่าพลางไล้ริมฝีปากลงบนบาดแผล สัมผัสแผ่วเบาคล้ายช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของนาง ขอโทษ เพราะต้าเกอไม่ปกป้องเจ้าให้ดี น้ำเสียงแหบพร่าของเขาทำเอาคนแก่จิตใจอ่อนไหวน้ำตารื้น ไม่เคยมีใครดีกับนางถึงเพียงนี้ จวงอี้หลินเอื้อมมือสั่นเทาไปลูบผมนุ่มของเขาอย่างปลอบประโลม อย่าโทษตัวเอง เป็นข้าหาเรื่องใส่ตัวต่างหาก คำพูดของนางยิ่งทำให้เขาเจ็บลึกในอก กลัวเหลือเกินว่าหากคนตรงหน้ารู้ความจริง นางจะโกรธเกลียดกันจนไม่อยากเห็นหน้า จูบข้าได้หรือไม่ ไม่อยากให้เขาเอาแต่โทษตัวเอง เพราะแผลบนหลัง จึงรั้งใบหน้าคมขึ้นมาหา ประทับริมฝีปากแนบกับของเขา อย่างเรียกร้อง ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายเผาผลาญสติปัญญาที่กำลังพร่าเลือนของนาง สองมือใหญ่เร่งปัดป่าย คล้ายทุกอย่างเชื่องช้าไม่ได้ดังใจ แต่ก็ยังคงละมุนละไม อ่อนโยน จนเมื่อผ้าพันแผลส่วนหนึ่งหลุดจากร่างบาง เผยให้เห็นเนินเนื้อขาวนวลตรงหน้า ริมฝีปากร้ายจึงย้ายลงไปซุกไซลำคอระหง ปลายถันสีหวานหดเกร็ง รับกับจังหวะดูดเม้มตรงแอ่งชีพจร แอ่นร่างให้เขาได้เชยชมถนัดถนี ไปเพ่ยจวินเอียงหน้ามองสบตาดวงตาฉ่ำหวานของนาง พร้อมใช้ปลายลิ้นแตะแผ่วเบาลงบนยอด ความเสียวซ่านแล่นปราดจากท้องน้อยไปทั่วร่าง มือเล็กขยุ้มเสื้อไหมของเขาไว้แน่น ยามหยัดกายขึ้น ปล่อยให้เขาลากปลายลิ้นเปียกชื้น หมุนวนรอบปาน ก่อนจะทรมานนางด้วยการครอบครองที่แสนอุ่นร้อน รันจวน ดูดดึงไม่เบาแรง ให้ต้องแอ่นร่างตาม มืออีกข้างของเขายิ่งทำงานประสาน ยามปากกำลังดูดดึงเต้าซ้าย มือใหญ่หยาบกราน ก็ลงน้ำหนักคลึงเคล้นเต้าขวา ไม่น้อยหน้า ก่อนจะขยับปลายนิ้วคีบเอาส่วนปลาย ที่กำลังแข็งขืนดุดัน คิดถึงต้าเกอหรือไม่ เขายอมปล่อยเนื้อนุ่มแล้วขยับขึ้นมากระซิบ ชิดใบหู เป่าลมอุ่นๆ แล้วดูดเม้มติ่งหูเล็กๆของนางเล่น หืม ว่าอย่างไร ตาเกอต้องหมั่นฝึกฝีมือ สมองของนางข้นเหลวไปหมด สองมือยึดบ่ากว้างไว้แน่น พยักหน้า พร้อมหายใจถี่กระชั้น คิด ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน หยกน้อย เขาหัวเราะพอใจ ก่อนจะขยับเข้าไปขบเนื้อนุ่ม พรมจุมพิตไปจนทั่ว ริมฝีปากร้อนอ่อนโยนนัก สัมผัสผิวนุ่ม ราวกับกลัวแตกสลาย พาเอาจิตใจของนางล่องลอยไปยังที่ไกลแสนไกล ยามเขากดริมฝีปากแผ่วเบา ลงบนแผลเป็นจางๆเหนือหน้าอกข้างซ้าย ตาเกอทำให้เจ้าเจ็บตัวอีกแล้ว สติของนางหมุนคว้าง หาได้ฟังถ้อยคำนั้นไม่ บางส่วนที่แสนเร้นลับกำลังเผาร้อน เต้นตุบๆ รับจังหวะดูดดึงยอดถันอย่างทรมาน ความสุขหวานแหลม ถูกกระตุ้นจากท้องน้อย ความซาบซ่านค่อยๆไต่ระดับราวกับน้ำหวาน ที่ถูกเคี่ยวให้อุ่นร้อน ก่อนจะค่อยๆมีฟองปุดๆ มือใหญ่ขยับจากยอดทรวง ลงเบื้องล่างยามใด ก็สุดจะรู้ ทว่าหลังมือที่กำลังเสียดสี ส่วนบอบบางของนางช่างปลุกเร้า ความรู้สึกให้ตื่นเพริด น้ำหวานที่ถูกเคี่ยว เช่นนางกำลังเดือดพล่าน ร่างกาย หยัดโค้ง พลางกดศีรษะของเขาเข้ากับทรวงอก ให้ปลายลิ้นร้าย เล่นงานนางได้อย่างถนัดถนี ลมหายใจของนางและเขา ที่กระชั้น พร้อมกับที่อุ้งปากร้าย ดูดดึงยอดถัน ประสานกับสันมือหยาบ ที่กดลงบนจุดอ่อนไหว ผ่านเนื้อผ้า รุนแรง ทุกอย่างแตกกระจาย พรังพราวราวกับดวงดาราบนฟากฟ้า จวงอี้หลินหูอื้อตาลาย ซบลงบนอกกว้าง ปล่อยให้คนรักลูบแขนปลอบประโลมแผ่วเบา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาช่วยจัดการพันแผลให้ยามใด สวมเสื้อผ้าเสร็จตอนไหน จนกระทั่งมีเสียงดังขึ้นหน้ากระโจม นายน้อยขอรับ ท่านตาเฉิงมารอพบท่าน จบตอนที่ 80 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ